ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับรายการ Monster Gaming TV Thailand นะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นเกม NBA Live Mobile นั่นเองนะครับผม เป็นเกมบาสนะครับ สมจริงมากนะครับ สามารถ กดเล่น auto ได้นะครับ หรือไม่ก็กดเล่นเองนะครับ โดยการวิ่ง shoot dunk เลอะไรพวกนั้นนะครับผม นี่ครับวันนี้ก็มาอยู่กับแมตช์ผมคือทีมคิงนะครับ แข่งกับ คิปเปอร์นะครับผม ขี่ก็ไปกันเลยครับ แล้วเกมนี้สามารถเล่นได้หลายโหมดนะครับ มีเก็บเลเวล stamina นะครับ stamina ไว้เล่นแบบพวกนี้ครับ จะใช้ทีละ3นั่นเองนะครับผม สามารถเปลี่ยนตัวได้นะครับ เปลี่ยนอะไร เปลี่ยนรูปแบบการเล่นนะครับ เหมือนกับฟีฟ่านั่นเองนะครับ แต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรวะ เป็นเกมบาสอะนะครับ ซึ่งที่ผมจะมาแข่ง อันนี้แหละ นะครับผม แป๊บนึงนะครับ เอานี้ดีกว่านะครับ Defense บวก2นะครับ2บวก2นะครับ ส่วนนี้น่าจะชูดอะไรพวกนี้ครับ ผมเอานี้ดีกว่านะครับ สไตล์ Defense นะ ในใจอีนะครับ ไปเล่นกันเลยครับNBA Live Mobile นะครับ มาแล้วครับผม รับได้เว้ย เอาเว้ย ไปครับ ไปครับ ส่งไปแล้วครับ ชืบเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงหลบ เข้าวงใน ฮุกเข้าวงใน เข้าไปดิ เข้าไปดิ ชุด มาถึงก็ได้2แต้ม เป็นไงล่ะ โชว์ความเก่งไปดิ บล็อกบล็อกบล็อก อะไร อะไร จะส่งอะไร ไม่ให้ส่ง ไม่ให้ส่ง บล็อกบล็อก เฮ้ย อย่าชุด อย่าชุด โอ้ แม่งดัง ตอนนี้2-2นะครับผม ส่งมาครับ ฮาร์ดแท็กได้หรือเปล่านะครับ อ่านผิดอ่านถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ชูดแม่งเลย อุ้ยติดเดียว ไม่เป็นไรครับ ไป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 อย่าให้มาชูด อย่าเข้า เรียบร้อย มัน4เลยครับ ส่งมาดิ จัดไปครับ ชูดแม่ง ด้วยความเทพ อุ้ย เกือบเข้าแล้ว บล็อกบล็อกบล็อก อะไร เหลือคนเดียว อย่าเข้าวงใน อย่าเข้า คิดว่าเก่งเหรอ นี่ บล็อก4บล็อก5บล็อก6บล็อก7บล็อก8บล็อก9บล็อกบล็อก มาเลย เอ้ย อย่าชูด ไม่เข้าหรอก เฮ้ย ทำไมมึงแม่นจังวะ ไปครับ ไปครับ ถอย เลี้ยง หลอก นี่ เซรับ ชุด เอาชิบหาย บล็อกเอ้บล็อกเอ้บล็อกไว้บล็อกไว้ไม่ส่งไม่ส่งอย่าชุดอย่าชุดบอกว่าอย่าชุดกูปัดได้ ไปครับไปครับ วิ่งไปดิวิ่งไปดิ ชูด เข้าแล้วจังหวะนี้อะไรวะ โคตรไม่เป็นใจ นี่กูบล็อกกูบล็อก จะอะไรจะอะไรจะทำไมนี่ แม่งชูสกายเลย ดีนะไม่เข้า เอาเว้ยเอาเว้ย ดังแม่งเลยไอ้สัตว์ เอาเว้ย4-6เว้ย ไปครับไปครับบล็อกบล็อกบล็อก อย่าเพิ่งชุดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไม่เข้าเว้ยไม่เข้าเว้ยไม่เข้าเว้ย ไปแล้วไปแล้ว เข้าถูกต้อง6-6แล้วครับตอนนี้ เจ้าปะล่ะบล็อกดิบล็อกดีนี่บล็อกบล็อกบล็อก ยังไงยังไง เล่นได้นะครับเกมนี้สนุกมากนะครับโหลดฟรีด้วยนะฟรีนะเน้นย้ำว่าฟรีนะหมดเวลา ไม่เข้าหรอกลูกสุดท้ายอะถ้าเข้าก็แพ้เอ้ยเดี๋ยว โอ้ยตกใจ <laughs> ตกใจห่าน นะครับ รอบแรกก็เสมอไปนะครับ6-6นั่นเองนะครับผม yeah วันนี้เราจะเล่น2แมตช์นะครับ เฮ้ยทำไมมันได้อีกแล้ววะ นี่บล็อกบล็อกนี่นี่บล็อก เอาดิอย่าส่งเฮ้ยกระโดดรับอ้าวยัง นี่ไงอุ้ยไม่เข้าหรอกว่ะไปดิฮะเตียนอ่านถูกเปล่าไม่รู้ ครับส่งเข้าวงในอ้าวติด รับดูสวยชุด เข้าเป็นไงล่ะ8-2เว้ยเอ้ย8-6บอกไว้นะครับเกมนี้เล่นง่ายสะดวกสบายรูตูดนะครับนี่ครับสามารถปรับ P Auto ได้นะครับ นี่เป็นไงเป็นไงไอ้สัตว์โดนแย่งเข้าจนได้เนี่ยไม่น่าปรับ P เลย เอาเว้ยเอาเว้ยไปครับเลี้ยงหลบ ชุด เอ้าเชี่ยแมงบล็อกนี่ไงก็ได้อยู่หรือเปล่า <laughs> ไปครับจังหวะนี้ต้องได้แล้วล่ะต้องได้แล้วล่ะ สักลูกสักลูก บล็อกไว้ก่อนไม่เข้าหรอกนั่นแหละสวยงามไปดิไปดิ ยาวไปยาวไป เลี้ยงหลอกเลี้ยงหลอกเลี้ยงหลอกก็ล่ะ ชูดแม่งเข้าเว้ยเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะจะ what the fuck เล่นต่อ แบตแม่ง หมดเร็วจุงเบยนะครับ นี่บล็อกบล็อกบล็อก อย่าชูดอย่าชูดอย่าชูดบอกว่าอย่า เข้าจนได้นะครับผม ส่งมาครับ ส่งดิเฮ้ย วิ่งแล้ว รับเพื่อนติดอีก โอ้โห โอ้โห อย่าเพิ่งชุดอย่าโอ้แม่งดังเลยฮาน แม่งนำไป2แต้มแล้วนะครับผม ส่งซะไกลเลยฮาน เหลือ43วินะครับผม ต้องได้แล้วลูกหนึ่ง บล็อกไว้ก่อนบล็อกไว้ก่อน อย่า ตายตาย ส่งมา สวย สวย เอาเว้ย เอาเว้ยครับ เอาเว้ยครับ บล็อกครับบล็อกบล็อกบล็อก บล็อกบล็อกไปบล็อกไป บล็อกบล็อกเฮ้ยเตรียมรับจัด เฮ้ยไม่เข้าเฮ้ย เข้าได้ไงวะ ไปครับวิ่งไปวิ่งไป อุ้ย เอาโดนบล็อกจนได้ จัดไปสวยงาม แถมไปอีกลูก หมดเวลา หมดเวลาพอดี รอบสุดท้ายแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว อย่าเข้า เขาก็เวอร์ไปเขาก็เวอร์ไป โอ้โหโอ้โหโอ้โห อือหือเข้าแล้ว เข้าแล้วจังหวะเนี้ยเอ้าเฮ้ยถามจริงเป็นไรอ่ะมึงเป็นไร โคตรกากเลย บล็อกไปดิบล็อก เฮ้ยบวก10บวก10ยังไม่เข้าเหรอ เป็นใจมากเลย บล็อกเว้ยบล็อกเว้ย นี่บล็อกสองบล็อกสองอ่ะสองไงอ่ะบล็อกสอง บล็อกสองปะล่ะ ไปดีไปดี ไปดีไปดีไปดี เอายัง เอาใหม่เอาใหม่ เข้าเว้ยเข้าเว้ยเอาเว้ย เด็กสองลูกครับ สองลูกเราจะเท่ามัน ใจเย็นนะพี่ใจเย็นนะพี่มึงดังเลยแหละ ไอ้ บวก3จัดไป บล็อกมา บล็อกไปดิบล็อกอูบล็อก3อ่ะ เอาดิบล็อกไปดิ อย่าส่งให้ฝั่งนู้น อย่าส่ง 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 อย่า ยังไม่เข้าอีก โอเคครับสำหรับคลิปทุย เกมนี้ก็สนุกมากนะครับสำหรับ NBA Live นะครับ ที่จริงมันก็เล่นง่ายเลยนะครับแต่ผมเสือกปรับยากเองนะ <laughs> ไม่ใช่ แต่ผมแบบเรียกว่าอะไรวะ กากเองนะครับผม โอเคครับหนุกมากนะเกมนี้ใครก็ว่างๆเอามาเล่นได้นะครับ โอเคครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครมีอะไรถามก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายอี